Good day everyone. How are you today? Today we are learning Thai language topic นิทานสำราญใจนะคะเมื่อเรานะคะเรียนจบ Unit ทู นะคะ finish แล้ว student อย่าลืมนะคะ อ่านทบทวนบทเรียนนะคะ แต่วันนี้ teacher จะอยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกนิสัยรักการอ่านนะคะ นิทานสำราญใจเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยอ่านแล้วก็ได้รู้ข้อคิดเกี่ยวกับนิทานสำราญใจนะคะ เพราะว่าในการเรียนของเราเนี่ยก็จะมีบันทึกรักการอ่านอยู่แล้วนะคะ teacher ก็จะยกตัวอย่างเป็นนิทานสั้นๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกอ่านออกเสียง แต่ก่อนอื่นค่ะ teacher have five vocabulary for this topic นะคะ story story animal animal enjoy enjoy idea idea improve improve student นะคะ can practice นะคะ uh, spell and read the word every day นะคะอ่ะเรื่องแรกนะคะ teacher ยกตัวอย่างมาก็คือคางคกจอมโวนะคะ อันนี้ teacher จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับข้อคิดของนิทานเรื่องนี้นะคะ อย่างเช่นคางคกเฒ่าตัวหนึ่ง ป่าวประกาศไปทั่วถิ่นที่มันที่มันอยู่ว่ามันเป็นหมอผู้รอบรู้และเยียวยาได้ทุกโรค เมื่อหมาจิ้งจอกได้ยินข่าวนี้ จึงเร่งรุดมาพบคางคก มันมองคางคกอย่างพินิจพิเคราะห์ เจ้าคางคก มันเอ่ยขึ้น ข้าได้ยินคำบอกเล่ามาว่าเจ้ารักษาโรคอะไรก็ได้ แต่ดูตัวเจ้าเองเถิด แล้วลองใช้ยาของเจ้าดู ถ้าเจ้ารักษาผิวหนังตะปุ่มตะป่ำและถ้าเดินเหมือนเป็นไขข้ออักเสบของเจ้าได้ ก็คงมีใครเชื่อเจ้า ไม่อย่างนั้นข้าคงต้องแนะนำให้เจ้าลองไปหาอาชีพอื่นๆดู นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่จะรักษาคนอื่นได้ ควรรักษาตัวเองให้ได้เสียก่อน อันนี้เป็นนิทานสำราญใจหนึ่งเรื่องที่ teacher นะคะ ยกตัวอย่างให้ student นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะ นกกระยางเรื่องมากนะคะ อันนี้ teacher จะเปิดให้เด็กๆดูทีละสไลด์นะคะ ว่าเรื่องนี้มีข้อคิดอย่างไร อย่างเช่นเรื่องนี้ค่ะ นกกระยางเรื่องมาก ให้ข้อคิดว่าอย่าเรื่องมากเกินไปมิฉะนั้นอาจเหลือแต่สิ่งที่แย่ที่สุด หรือไม่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เรื่องที่สามค่ะ ลูกวัวขี้เกียจนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกวัวนะคะ ส่วนข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ ผู้เกียจคร้านมักพบจุดจบอันน่าเศร้า เรื่องที่สี่นะคะ ลากับเจ้านายค่ะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านเป็นประจำทุกวันนะคะ เพราะว่าการฝึกอ่านทุกวันจะให้เราอ่านคล่องนะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับหรือข้อคิดที่ได้รับนะคะ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะคะ เรื่องราลากับเจ้านายนะคะ ก็สอนให้รู้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะคะ อันนี้คนเฝ้าสวนโง่กับต้นไม้นะคะ เป็นเรื่องราวของคนเฝ้าสวนกับต้นไม้ ลองอ่านดูซิว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโง่มักภูมิใจในสิ่งโง่ๆที่ตนได้ทำ ทีนี้ teacher หลังจากที่ยกตัวอย่างให้ student ดูในนิทานเรื่องต่างๆ teacher ก็จะมอบหมายงานนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ อ่านออกเสียงนิทานเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ teacher ยกตัวอย่างมานะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอส่ง teacher แล้วก็ send กลับมาที่ไลน์ส่วนตัว teacher นะคะ อ่านออกเสียงให้ชัดเจนค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เลือกมาเพียงเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ See you again next clip นะคะ Goodbye ค่ะ